เป็นศักดิ์มงคลของชาวจีนนะครับ และแน่นอนนะครับประเดี๋ยวนะครับสิงโตไปหาท่านใดนะครับ ก็อยากจะใคร่ขอให้ทุกท่านเนี่ยให้อั่งเปากับสิงโตด้วยนะครับ เพราะว่าอั่งเปาเมื่อสักครู่นี้ผมบอกแล้วนะครับว่าเป็นประเพณีตั้งแต่โบราณนะครับอั่งเปาเป็นกระเป๋าสีแดงซึ่งตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นชาวจีนเป็นสิ่งที่
ไม่หรอก
มีคุณค่าในเรื่องของ การให้สิ่งของนะครับในเรื่องของการมอบอั่งเปาให้กับ
ไอ้จอมถ่ายดิ ถ่ายดิ เร็วเร็ว ถ่ายดิเร็วเร็ว
สิงโตนั่นเองนะครับ
เจ็ด ถ่ายพี่ถ่ายดิถ่ายถ่ายไปแล้วถ่ายถ่ายมึง ได้ไม่ได้ ฮะ
ได้ไหม ต้องบอกว่ามูลนิธิประสบความสำคัญสำคัญเสมอ มูลนิธิประสบความสำคัญสำคัญ จะแสดง ไป จากจากตัวแทนสถาพันธ์ให้เหออำเภอปากช่อง ในของ
ได้ยัง ได้ยัง ได้ไปได้จบ
ก็อาศัยวัด เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายตอนที่พี่แสดงเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายเอากล้องพี่ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ถ่ายถ่ายหน่อยรูปได้หน่อยรูป เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวพี่เขาแสดง
บอกไม่ได้เลย
คุณได้เป็น
ได้ค่ะ
หน้าไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังได้เดี๋ยวพอได้
เอาเดี๋ยวได้
ได้เดี๋ยว
พี่เปิดได้แล้ว
ได้ถ่ายวิดีโอไหม
เตรียมอั่งเปาไว้ด้วยนะครับ เตรียมอั่งเปาไว้ให้สิงโตด้วยนะครับ เป็นการให้แต๊กเอียนะครับซึ่งชาวจีนเขา นิยมนะครับเป็นประเพณีตั้งแต่โบราณกาล ญาติธรรมท่านใดนะครับที่จะให้อั่งเปานะครับให้แต๊เอียก็เชิญได้เลยนะครับ ท่านแรกนะครับก็คือ อาจารย์ยิ่งของเรานะครับ
ค่ะอาจารย์ยิ่งให้ก่อนคนแรกนะคะค่ะ
ได้ข่าวว่าอาจารย์ยิ่งให้เป็นแบงค์พัน
อ่า
แน่นอนนะครับวันตรุษจีนนะครับสัญลักษณ์ของวันตรุษจีนมีหลายอย่างนะครับและหนึ่งในหลายอย่างนั้นก็คือสิงโตนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเป็นประเพณีของชาวจีนนะครับพี่
ค่ะ ครั้งเดียวนะคะ
ใช่ครับและก็ที่มาของวันตรุษจีนเชื่อกันว่าประเพณีมีมานานกว่า สี่พัน ปีนะครับแล้วก็จัดเพื่อฉลองเทศกาลในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับเดิมเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเทศกาลตรุษจีนนะครับแต่มีชื่อเรียกต่างๆตามยุคสมัยนะครับเช่นวันซุนเจ๋นะครับซึ่งหมายถึงเทศกาลฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับขึ้นปีใหม่ นั่นเองของชาวจีนตรงกับฤดูหนาวแล้วก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้นะครับเมื่อถึงเข้าฤดูใบไม้ผลิอากาศก็จะเหมาะกับการเพาะปลูกชาวจีนจึงสามารถที่ทำนาทำสวนได้อีกครั้งนั่นเองนะครับนั่นก็คือประเพณีแต่ล่ำเขาเรียกเป็นโบราณกาลเลยถึง สี่พัน กว่าปีมาแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อเราให้อั่งเปานะครับก็บอกซินเจียยู่อี่ซินเนี่ยคนใช้ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะครับเกี่ยวกับ คำพูดที่เกี่ยวกับสิริมงคลนั่นเองเกี่ยวกับให้อวยพรในวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะครับ
เออ